สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้ประมาณ 3-4 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนอะที่อยากจะหายจากไอ้โรคนี้ไวๆดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงโยเกิร์ตนะครับผมว่าโยเกิร์ตอ่ะคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินได้หรือเปล่า จริงๆโยเกิร์ตอ่ะคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินได้นะครับผม แต่ว่าโยเกิร์ตบางชนิดอ่ะก็สามารถทำให้อาการกรดไหลย้อนอ่ะกำเริบได้เหมือนกัน เช่นโยเกิร์ตที่มีรสเปรี้ยวจัดหรือว่าน้ำตาลเยอะ ดังนั้นผมก็เลยอยากจะแนะนำโยเกิร์ตรสจืดหรือไขมัน 0% นะครับผม แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมจะมาแนะนำโยเกิร์ตที่มีโพรไบโอติกนะครับผมเนี่ยตามยี่ห้อนี้แล้วครับผม มีโพรไบโอติกด้วย ก็เซเว่นมีขายนะครับผม คือ ไอโยเกิร์ตที่มีโพรไบโอติกเนี่ยมันมีประโยชน์สำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อน มากเลยนะครับผม อันนี้ผมขอพูดนอกเรื่องนิดนึง ก็ไม่นอกเรื่องหรอก คือถ้าใคร อยากลดความอ้วนหรือว่ามีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนในช่วงมื้อเย็นเนี่ย มื้อเย็นอ่ะเราสามารถกินโยเกิร์ตแทนได้นะครับผม เพราะว่าถ้าหากเรากินเยอะใช่ไหม เรากินเยอะแล้วเราก็ไปนอนเลยเนี่ย อาการกรดไหลย้อนก็อาจจะกำเริบได้ แต่ว่าโยเกิร์ตอ่ะมันก็ไม่ได้ทำให้หนักท้องขนาดนั้นนะครับผม ก็กินโยเกิร์ตเป็นมื้อเย็นแทนได้เหมือนกันครับผม ถ้าหากทนได้นะ ถ้าหากทนได้นี่ก็ถือว่าลดความอ้วนได้ด้วยเหมือนกันครับผม มากลับเข้าเรื่องที่โพรไบโอติกกันต่อ โพรไบโอติกเนี่ยมันสามารถช่วยย่อยอาหารได้นะครับผม ใยอาหารบางตัวย่อยลำบาก แต่โพรไบโอติกเนี่ยสามารถช่วยย่อยได้นะครับผม เช่น มันสามารถช่วยย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมได้ คือในส่วนของนมนั้นเนี่ย จริงๆแล้วคนเป็นกรดไหลย้อนนะต้องหลีกเลี่ยงนมนะ เพราะว่าร่างกายคนเราไม่เหมือนกันใช่ไหม บางคนอ่ะไม่มีเอนไซม์ที่ช่วยย่อยแลคโตสในนมครับผม แต่ว่าโพรไบโอติกเนี่ยมันสามารถช่วยย่อยแลคโตสในนมได้ คือสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อน แต่ว่าต้องการที่จะกินนมด้วยนะผม แต่ว่าถ้าให้พูดตรงๆว่าคนเป็นกรดไหลย้อนก็ควรหลีกเลี่ยงนมดีกว่าครับผม เพราะว่าร่างกายคนเราไม่เหมือนกัน บางคนก็อาจจะไม่มีเอนไซม์ที่ช่วยย่อยแลคโตสนะผม เพราะว่าเห็นไหมนมบางยี่ห้อบางชนิดอะเขาจะเขียน ไว้ตรง ฉลากเลยว่า ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเราไม่มีแลคโตสนะ หรือว่า lactose free นะครับผม ถ้าอันนี้คือนอกเรื่องไปเรื่องนมละ คือถ้าหากอยากกินนมก็ต้องเลือกที่เขาเขียนว่า lactose free นะครับผมเขาได้เขียนไว้ตรงฉลากเลยว่าแบบไม่มีแลคโตส แล้วก็โพรไบโอติกเนี่ยก็สามารถช่วยย่อยไขมันในกระเพาะได้ผม ก็ช่วยย่อยไขมันส่วนเกินสำหรับคนกินมันนี่แหละครับผม แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคท้องเสียได้ คือโพรไบโอติกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีสำหรับกระเพาะและลำไส้มากๆ คนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกระเพาะอ่อนแออยู่แล้ว มันจะอ่อนแอจากกรดไปเล่นงานไงพอกรดไปเล่นงานก็เราก็จะเคืองกระเพาะใช่ไหมแต่ว่าโพรไบโอติกเนี่ยมันก็ช่วยมันเป็นอาหารมันเป็นอย่างหนึ่งที่แบบช่วยได้ตรงนี้พอสมควรแล้วครับผมนอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังช่วยโรคป้องกันเบาหวานได้ช่วยป้องกันโรคมะเร็งลำไส้อีกคือประโยชน์มันเยอะมากๆเลยผม แต่ว่าถ้าหากอยากจะกินโพรไบโอติกแบบเต็มๆเนี่ยผมแนะนำว่านอกจากอาหารแล้วนอกจากโยเกิร์ตแล้วเนี่ยมันยังมีพวก ผักดองบางชนิดเช่น กิมจิ หรือถั่วเน่าญี่ปุ่นครับผมนัตโตะ แต่ถ้าหากคลิปนี้เนี่ยถ้าพูดถึงโยเกิร์ตก็แนะนำโยเกิร์ตรสจืดไขมัน 0% และโยเกิร์ตที่มีโพรไบโอติกนะครับผมถ้าอยากกินแบบ โพรไบโอติกแบบล้วนๆเต็มๆเลยอ่ะก็อาหารเสริมนี่ก็มีหลายยี่ห้อมากที่ผมก็ลองไปหากันเองนะครับผมเพราะว่า ไม่มีสปอนเซอร์มาเป็นให้ผมครับผมก็ไม่บอกชื่อยี่ห้อเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะผมสรุปนะครับถ้าอยากกินโยเกิร์ตสำหรับคนเป็นกรดไหลย้อนก็เลือกโยเกิร์ตรสจืดไขมัน 0% หรือที่มีโพรไบโอติกนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมผมนำคลิปเกี่ยวกับกรดไหลย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ